โอเคมาครับรถเร็วในที่หนึ่งศูนย์แปดจากเด่นชัยไปหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สถานีหนึ่งศูนย์แปดนี้ออกมาหน้าแบบบาที่ชุมแสงปากน้ำโพคอนสวรรค์ คอนสวรรค์ลพบุรี อยุธยารังสิตดอนเมืองบริการกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ฮันตั้มหมายเลข โอ้เสียงหวีดนี่แปลกๆเลย <laughs> เสียงหวีดแปลกๆเลย เสียงหวีดแปลกๆเลย ฮันตั้มนะครับ สี่หนึ่งสองศูนย์ครับ
ที่สถานีปากน้ำที่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบางมูลนาก โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาหากลงจากขบวนรถไฟถูกต้องนะครับ รถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งภายในสถานีรถเหลือที่ว่างขบวนหนึ่งศูนย์แปด และเป็นรถไฟจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีผู้โดยสารและผู้โดยสารที่นั่งภายในขบวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมแสง สถานีปากน้ำโพ
ห้ามเลยดิ
สถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ไม่ได้ไปไหนนี่รถนี่ห้ามเลยตรงป้าย
เหรอ
ห้ามเลยป้ายอย่าขาดห้าม
อ๋อถ่ายรถได้แต่ห้ามทำป้ายสถานี
เออ ไม่ใช่เขาห้ามเลยป้ายให้ให้จอดตรงนี้ จอดตรงข้างๆต้นไม้เนี่ย
อ๋อ
แต่เลยป้ายทำไมเล่า
โอเคโอเค
เออ <laughs> แน่ ไป
ไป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 
ไป ปลอดภัยนะเป็นห่วงนะ
จ้ามามามา เป็นห่วงดีแล้ว
ต้องออกเข้ามาหนึ่งแปด โอเคระบายน้ำโอเคเริ่มที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับ อ่าเดี๋ยวรออีกทีขบวนสิบสามห้าสองครับ